สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำทุเรียนไร้หนามนะครับคุณผู้ชม เราจะไม่กินทุเรียนที่มีหนามอีกต่อไป เพราะว่ามันแกะยาก นี่วันนี้ผมจะมาโชว์วิธีการทำเลย
ทำยังไงอะครับ
เราจะลองทำกันสองลูกก่อนเพราะว่า ถ้าแบบมัน work เราจะทำเยอะๆเลย
อือหือ
นะโอเค
อันนี้สองลูกข้างล่างใช่ป่ะ ลูกข้างบนยังไม่ทำใช่ไหม
ใช่แล้ว มันแกะยากมันอยู่สูงครับ
โอเค ไหนสาธิตให้คุณผู้ชมดูหน่อยว่าการทำทุเรียนไร้หนามนี่ทำยังไงนะฮะ
นี่เราก็จะ
ก็คือง่ายๆใช่ป่ะ แกะหนามออก
หักน้ำออกเลยง่ายๆ
โอ้โห
แต่ต้องตุ้มก้นมันไว้
ป้องกันควันตรงนี้มันจะหลุดนะครับผม
ใช่แล้ว ต้องระวังไว้ก่อน
คือแกะเลยใช่ป่ะ
แกะเลยแกะอย่างนี้เลยเนี่ย
อืมไม่ง่ายจัง
ธรรมดา
<laughs> นนท์นี่ขี้เกียจไอ้ปอกทุเรียนที่มีหนามแล้วใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ก็ผมปอกทุเรียนที่มีหนามทีไรนะ
ปักมือ
คือมันปักมือตลอดอะมันแกะยากอะ
โอ้โห
นี่แหละเอาสบายสบาย คือเวลาได้กินก็ไปหั่นง่ายๆเลย
ใส่ถุงมือป่ะ พี่ว่า ถ้ามันเจ็บมันปักอ่ะ
ไม่เจ็บหรอกมือผมได้แล้ว
เห็นป่ะ เห็นป่ะ เดี๋ยวฟังนี่ฟ้าเขาร้องฝนก็จะตกคุณผู้ชม
ใช่
สวนก็
โอ้สวนเย็นมากเลยนะ
มา อืม สวนก็เย็น
ฝนตกมาแล้วแบบว่ามันอากาศเย็นมาก
ต้องค่อยๆแกะเนาะ โอ้โหกว่าจะได้ทั้งลูกทั้งแปลงนี่คงจะทักเป็นเดือนนะมั้งเนี่ย
ไปทีละนิด ลูกละเกือบครึ่งชั่วโมงนะผมว่าถ้าแกะหมดดูดิ
อืม โอ้โหเอารีบครับ
นี่ขาวๆ
ทำไป ทำไปพูดไปครับ ไหนฮะ ดูหน่อยฮะ
นี่ฝั่งนี้
อืม แกะแบบนี้เลยครับง่ายๆเนาะ เออ มันก็แกะไม่ยากนะ
ไม่ยากมันหนามมันไม่แข็งมาก
ถ้าถ้าหนามไม่ใหญ่มันก็ยังแกะไม่ยากนะ
ใช่
ถ้าหนามเล็ก ถ้าหนามใหญ่มันยากนิดนึงนะ ตุ้มก้นตุ้มเดี๋ยวกระชากปุ๊บ ตรงควันมันจะหลุด เออ
หักปักออกเลยนะ
หักไปทางที่ ฝั่งนี้ถูกต้องแล้ว ตรงหัวจุกนี่ไม่ต้องออกก่อน
อ่ะ
อืม
เหลือไว้ตรงหัวจุกอ่ะ
เหลือตรงหัวจุกเดี๋ยวพี่ออกเอง
อ๋อมันอันตราย
อืม เดี๋ยวกดกดปุ๊บ
มันหลุดเอา
หลุดอีก กลัวตรงนี้หลุดคุณผู้ชมเนี่ย
ใช่หัวข้วนนะ
เวลาเรากดมันกระชากกระชากอะเนาะ นี่ ลองทำครับผม
ครั้งแรกเหมือนกันนะ
ครั้งแรกครั้งแรก ถ้าออกมา work ดูแลไม่ยากเท่าไหร่เดี๋ยวจัดการหมดสวนเลย
ใช่ เพราะว่าตอนที่พี่เกมเอามาครั้งแรกอะผมไม่คิดว่าเป็นทุเรียน คือมันไม่มีหนามไงเพราะปกติทุเรียนเขาต้องมีหนาม
หืม ปีไหนนะที่เรากินกันอะ
เอามาครั้งแรก น่าจะปีที่แล้วไหมถ้าจำไม่ผิดใช่น่าจะใช่
ใช่ป่ะ อืม เราจะทำสองลูกนี้ ลูกนี้เป็นของนนท์นะคุณผู้ชม แต่ลูกนี้เป็นของผม
ใช่
ดูลูกไหนจะใหญ่กว่ากัน
แต่ลูกนี้ใหญ่กว่านะ
ฮะ
ลูกนี้ตอนนี้ใหญ่กว่า
เออ เดี๋ยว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 อยู่ที่การบำรุง
<laughs>
ถ้าให้เร็วอ่ะ ใส่ถุงมือแล้วก็ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
เหรอ ใส่คนละข้างไหมล่ะ
ข้างที่แบบไอ้กดอ่ะเอานิ้วโป้อ่ะดันดันดันเนี่ยเร็ว
โอเค
เร็วกว่านี่
อุ้ยรวมมาแล้วพี่เกม
ฝนจะตกไงมัวช้า เออนิ้วชี้หักหักหักเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะไม่เจ็บมือ ง่ายกว่าปะ
อืมง่ายกว่าเร็วกว่าด้วย หยิบไม่ได้
เห็นไหมเร็วกว่าเนาะ
อ่า
นิ้วโป้กดกดกดออกเลย ให้กระตุกเยอะ เมื่อวานผมทำไปลูกหนึ่งต้นข้างหลัง
สวยไหมอ่ะ
มันเป็นลูกเล็ก
อ่ะ
ลูกนั้นมันไอเมื่อวานมันโดนไอ้หนอนเจาะพี่ก็เลยทำ
อืม
แกะหนามออกเลย
อ๋อคือลองก่อน
ไม่ร้องอะหนามไอ้มันหนามมันโดนแมลงกัดไง
อืม
ก็เลยแบบเอาออกเลยเอาหนามออกเลย
คือโอกาสมันรอดน้อยแล้วใช่ไหมถ้าแมถ้าแมงเจาะ
ไม่รอด ไม่ไม่มันมันไม่ได้เจาะไงมันมันมากินหนามมันมากินซอกหนามเนี่ยแมงอ่ะ หนอนหนอนหนอน
เพี้ยเหรอ หนอนอ๋อ
หนอนมันกินอย่างเงี้ยกินหนามแล้วก็มันก็ หนามไม่สวยแล้วมันก็จะเป็นเหมือนเป็นแมงเนี่ยมันยังไม่เข้าลูกหรอกเพราะลูกขนาดนี้มันยังไม่มีพูไม่มีเนื้อมันกำลังสร้างเม็ดอยู่ข้างใน
ใช่
อืม ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบวันมันจะเริ่มเบ่งพูคุณผู้ชม
เบ่งพู
มันจะเริ่มสร้างเนื้อสร้างแป้งนะครับมันจะเบ่งแบบเร็วมาก
อันนี้ประมาณกี่วันแล้วพี่เกม
อันนี้ประมาณ สี่สิบวันละ
สี่สิบโอ้อีกครึ่ง
อีกนานร้อยยี่สิบวันอะ
อ่ะ อีกนานเลย
ที่เป็นเดือนสองเดือน
เปลี่ยนมุมก่อน
สองเดือนสองเดือนกว่า กว่าที่ได้เนาะ นานอยู่เหมือนกันเนาะ
นานเนี่ยลูกหนึ่งนานนะ
<laughs>
ที่เขาทำเอามาที่ไปเกมซื้อมาตอนนั้นเขาก็น่าจะทำกันแบบนี้มั้งเนาะ
ทำอย่างนี้แหละ เขาก็นั่งแกะกันอย่างนี้แหละ เขาทำมันเต็มเต็มทั้งทั้งต้นเลยนะ
ทั้งต้นเลยเหรอ
เออเขาทำกันแบบไม่มีลูกเอ้ยไม่ไม่มีหนามทั้งต้นเลยนะเนี่ย
ปีนขึ้นไปทำข้างบน
ถ้าเราจะทำก็โหคุณผู้ชม ต้นนี้เยอะเลยนะ เนี่ย อืม ใจช่วย
เฮ้ย หืม
หรือว่าเรามาทำลูกลูกลูกโต
ลูกโต
มันเลยมันเลยแกะยาก หนามมันแข็งเลยไง
คือต้องทำตั้งแต่เล็กๆต่อ
หนาม อืมหนามมันขยายแล้วคุณผู้ชม มันก็เลยแบบแกะยากนิดนึง
ใช่ มันต้องใช้เวลาถ้าลูกขนาดประมาณนี้ ทำไมข้างล่างมันแกะยากจัง
อืม โอเคครับเดี๋ยวผมช่วยน้องแกะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าแกะเสร็จเป็นยังไงนะครับ
เอาให้ลูกเกลี้ยงๆไปเลย
อ่า ไหนเป็นยังไงเสร็จยัง โอ้โหจะเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ ข้างล่าง เหมือนมันยังเหนียวอยู่พี่เกม
ยังเหนียวใช่ป่ะ
ใช่หนามเพราะว่าหนามมันยังเล็กอยู่
อ๋อเราต้องมาซ้ำรอให้มันขยายก่อนใช่ป่ะ
เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ลงมาแกะยากมากเลยนะ
อันนี้หนามใหญ่หนามใหญ่มันแกะง่ายกว่าหนามเล็กนะ
ใช่ มันหลุดออกมาเลยเห็นไหม
หนามเล็กทีๆเนี่ยยังแกะยากอยู่นะเนี่ยคุณผู้ชม
ใช่
เราที่แรกเรานึกว่าหนามใหญ่จะแกะยากนะ
มันหลุดออกมาเลยหนามใหญ่อะ
อืมหนามใหญ่ดูมันหลุดเป็นแบบเห็นไหม
ใช่
ลายๆเนี่ยแต่ข้างล่างนี่เหนียวปุ๊บเลยคุณผู้ชมติดยังติดกันอยู่
เหนียว เหนียวมาก ใช่
รอให้ขยายก่อนเดี๋ยวเราค่อยมา
อีกนิดนึง
เอาออกนะครับผม
ลูกหนึ่งทำนานมากเลยนะ
ใช้เวลาเท่าไหร่นะ
ประมาณ อู้ครึ่งชั่วโมงได้อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าเลยนานมาก
<laughs> นั่งแกะกันเจ็บมือเลยคุณผู้ชม
ใช่ เพราะต้องทำช้าๆเร่งไม่ได้
หืม
กลัวมันจะหลุดเอา
ใช่
ต้องไปทีละหน่อย
ขนาดสองคนช่วยกันนะคุณผู้ชมเป็นครึ่งชั่วโมงนะเนี่ย
ได้ นานมาก
ไม่เราต้องรู้ระยะที่เราจะต้องทำอ่ะ ว่าจะทำช่วงไหนที่แกะง่ายที่สุด
ใช่ใช่ เราไม่เคยทำไงนี่ครั้งแรก
อืมยังไม่เคยทำลองก่อนคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับผมมีสวนทุเรียนแล้วรู้วิธีการทำว่าต้องทำระยะลูกไหน
ครั้งแรกเลย
ลูกใหญ่ขนาดไหนหรือว่าลูกเล็กทำเลยอย่างเงี้ย
ใช่
บอกเราด้วยนะครับผม อันนี้เราลองก่อนเดี๋ยวผมจะต้องแกะลูกนี้หนึ่งลูกนะครับ
ผมว่าลองลองให้โตอีกนิดนึงไหมพี่เกมหนามมันจะได้ใหญ่
เนี่ย ไอ้ข้างบนนี่โตแล้วนะ
ๆเออลองลองข้างบนไหม
เนี่ย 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 ข้างบนนี่โตหมดแล้วนะคุณผู้ชม
ใช่
โตเกินไปก็ไม่ไหวมั้งเนี่ย
โอ้ยลูกลูกนั้นใหญ่เกินไม่ไหวอ่ะ
เนี่ย เนี่ยอันนี้ไหมล่ะสามลูกเนี่ย
อุ้ย ลูกใหญ่มาก
เนี่ย อันนี้ลูกเล็กสุดแล้วนะพี่ว่าแกะง่ายสุดแล้วนะ
ปีนขึ้นไปแกะแล้วข้างบนนั่น
ไม่ไหวด้วยกิ่งหัก
อ่า
ระวังหลายอย่างเลยมันต้องใช้บันได
ใช่
เอาละเอาแค่นี้ก่อนคุณผู้ชม
อืม
วันนี้ก็ พาคุณผู้ชมมาเข้าสวนทุเรียนนะครับมา ทำทุเรียนไร้หนามกันนะครับผมคุณผู้ชมก็คอยติดตามชมนะครับ ว่าทุเรียนไร้หนามที่เราทำนี้จะออกมาเป็นยังไงนะครับจะมีเนื้อให้เรากินไหมนะฮะหรือว่า
ใช่
จะหลุดก่อนหรือจะไม่ทันกินก็รอติดตามชมกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม
อืม โอเค
อ่าวันนี้ผมกับน้องก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์
อืม
ให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ